ร้านส้มตำเล็กๆ ตั้งอยู่ริมถนนสายหนึ่ง ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน มีเพียงโต๊ะไม้เตี้ยๆ กับเก้าอี้พลาสติกเรียงรายอยู่ไม่ถึง10ชุด บนโต๊ะมักมีขวดน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกป่น และทิชชู่ที่ลมพัดปลิวเป็นระยะ เสียงครกตำส้มตำดังเป็นจังหวะสลับกับเสียงรถวิ่งผ่าน เป็นบรรยากาศที่คนแถวนั้นคุ้นเคยดี แอน หญิงสาววัยราว20ปลายๆ ผิวขาวอมชมพู หน้าคมแต่ไม่แข็ง มีไฝเม็ดเล็กตรงหางตาข้างขวา ผมดำยาวถูกรวบตึงไว้กลางศีรษะ เธอสวมเสื้อยืดเข้ารูป ดูทะมัดทะแมงและสะอาดสะอ้าน แอนเปิดร้านทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม เป็นคนยิ้มง่าย ใจเย็น และพูดจานิ่มนวล ความสวยของเธอไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตา แต่เป็นท่าทางที่สุภาพและนิ่งขรึม จนใครผ่านมาก็อดเหลียวมองไม่ได้ วันนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยง แดดแรงจนพื้นถนนร้อนระอุ กลุ่มชายวัยรุ่น3คนเดินเข้ามาที่ร้าน หัวหน้ากลุ่มคืออุ้ย หนุ่มร่างสูงผิวแทน ดัดผมหยิก มีรอยแผลเป็นจางๆที่คาง เขาสวมเสื้อกล้ามกับกางเกงยีนสีซีดและรองเท้าผ้าใบเก่า เพื่อนสองคนเดินตามติดพูดคุยกันเสียงดัง แหม แม่ค้าสวยแบบนี้ตำเผ็ดแค่ไหนพี่ก็ยอมเลยน้อง อุ้ยว่าแล้วก็ยิ้มกว้าง หยิบเมนูบนโต๊ะขึ้นดู เธอหันมายิ้มสุภาพ รับคำสั่งอาหารอย่างไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ยังไม่ทันที่แอนจะทำอาหารเสร็จ กลุ่มชายอีก4คนก็เดินเข้ามา เป็นกลุ่มที่ดูสุขุมกว่า ใส่เสื้อเชิ้ตปลดกระดุมบนกับกางเกงผ้าดูดี หัวหน้ากลุ่มคือชน หนุ่มผิวขาวจัด ใบหน้าเรียบเฉย มีรอยสักรูปสัตว์ประหลาดสีดำตรงต้นคอข้างขวา เขานั่งลงโต๊ะฝั่งตรงข้ามกับอุ้ย โดยไม่หันไปมองอีกฝ่ายแม้แต่นิด เอาส้มตำไทยไม่เผ็ด น้ำตก หมูกับข้าวเหนียวครับ เสียงของชนนุ่มลึกแต่ไม่เย็นชา ระหว่างแอนกำลังตำอาหาร เสียงแซวก็เริ่มขึ้น แม่ค้าจ๋า มือสวยจังตำไปก็อยากจับไว้ด้วยเลยนะ อุ้ยพูดพลางหัวเราะ เพื่อนๆของเขาเสริมตาม แอนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ตอบโต้ เธอวางจานน้ำตกลงอย่างสุภาพ ก่อนจะหันไปเตรียมตำไทย อย่าพูดจาแบบนั้นกับผู้หญิง เสียงของชนดังขึ้นบ้าง แต่ไม่สูงนัก อุยหันไปมองก่อนจ้องกลับเต็มตา กูก็แค่พูดเล่น มึงอย่าคิดมาก แอนเริ่มรู้สึกว่ากลิ่นปลาร้าในครกวันนี้ไม่ค่อยหอมอย่างเคย บรรยากาศที่ควรจะรื่นรมของร้านส้มตำกลับเริ่มมีอะไรบางอย่างอยู่ในอากาศ เธอหันไปทางครก พยายามเร่งมือตำอาหารให้เร็วที่สุด โดยไม่รู้เลยว่าความสวยของเธอกำลังจะกลายเป็นชนวนของบางสิ่งที่ใหญ่เกินควบคุม วันถัดมาอากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อซึมออกตั้งแต่เช้า แอนเปิดร้านตามปกติ ตั้งครก ตั้งเตา จุดถ่าน เตรียมวัตถุดิบเหมือนทุกวัน เธอพยายามไม่ใส่ใจเหตุการณ์เมื่อวาน แม้จะรู้ดีว่า อุ้ยกับชนเริ่มจับตามองกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่นาน เสียงเครื่องยนต์ดังมาแต่ไกล มอเตอร์ไซค์ของอุ้ยเลี้ยวเข้าข้างร้าน พร้อมเสียงเบรกดังเอียด อุ้ยสวมแว่นดำ เสื้อยืดรัดกล้ามแขน มีดอกกุหลาบสีแดงอยู่ในมือ เขาเดินมาวางบนเคาน์เตอร์สำหรับคนสวยประจำซอยนี้ แอนรับไว้เพียงเพราะเกรงใจ ก่อนนำไปวางไว้ข้างถังน้ำแข็ง เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้พูดอะไรต่อ อุ้ยนั่งลงโต๊ะประจำ สั่งตำปูปลาร้า ลาบวัว และข้าวเหนียว ยังไม่ทันจะดื่มน้ำหมดแก้ว รถเก๋งสีดำก็จอดชิดริมฟุตบาท ชนก้าวลงจากรถในเสื้อเชิ้ตแขนยาวกับกางเกงสแล็กดูสะอาดตา เขาไม่ได้ถืออะไรมา แต่เดินเข้าไปช่วยแอนยกถังขยะโดยไม่พูดอะไร แอนชะงัก แต่ก็ยอมให้เขายกไปไว้หลังร้าน เดี๋ยวค่อยกินครับ ช่วยก่อน เขาวางถังแล้วเดินมานั่งโต๊ะตรงข้ามอุ้ยอีกครั้ง สายตาทั้งสองฝ่ายเริ่มจับจ้องกันโดยไม่มีรอยยิ้ม คำพูดไม่จำเป็น บรรยากาศเริ่มตึงขึ้นทุกทีที่เงียบ อุ้ยจุดบุหรี่สูบแล้วเป่าควันช้าๆ คนบางคนก็น่าเบื่อว่ะ เท่ากับช่วยยกถังขยะ แต่คิดว่าได้แต้ม เพื่อนของอุ้ยหัวเราะอย่างเห็นด้วย ชนไม่ตอบ แต่สายตานิ่งยิ่งกว่าเก่า เขานั่งรออาหารโดยไม่สบตาใคร แม้แต่แอน เมื่อแอนยกจานลาบมาวาง เธอสังเกตได้ว่ามือของชนมีรอยแดงตรงข้อนิ้ว เขาคงไม่ได้ทะเลาะกับใครหรอก ใช่ไหม ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะยังไม่ได้ลงไม้ลงมือ แต่สิ่งที่แอนสัมผัสได้ชัดคือ ส้มตำของเธอกำลังกลายเป็นข้ออ้างในการประทะ และเธอกำลังกลายเป็นสนามประลอง สนามที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากยืนอยู่ตรงกลาง หลังจากวันนั้นสองกลุ่มผู้ชายก็ผลัดกันแวะเวียนมากินที่ร้านแทบทุกวัน อุ้ยมักมาก่อน สั่งของเสียงดัง เดินเข้ามาแบบไม่แคร์ใคร วันนี้เขามาพร้อมเพื่อนอีกสองคน แว่นดำเสียบคาหัวกับเสื้อกล้ามที่เว้าจนเห็นรอยสักเต็มแขน ตำปูปลาร้าใส่พริกเยอะๆเลยนะจ๊ะคนสวย แต่ถ้าใส่รักลงไปด้วย พี่จะยอมกินแม้แต่พริกทั้งสวนก็ไหว เขาพูดพร้อมหัวเราะลั่น โต๊ะข้างๆหันมามอง แอนฝืนยิ้มเล็กน้อย แต่ในใจเริ่มอึดอัด มือที่หยิบช้อนสั่นน้อยๆ ขณะที่เธอกำลังตำน้ำตกให้ลูกค้าอีกโต๊ะ เสียงเบรกจากรถเก๋งสีดำก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชนลงจากรถ สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเทาเข้ม เดินเงียบๆมานั่งที่โต๊ะตรงข้ามอุ้ย เขาไม่พูดอะไรนอกจากสั่งสั้นๆ ตำไทย ลาบหมู ข้าวเหนียว น้ำเปล่า ไม่ใส่น้ำแข็ง แอนรับออเดอร์ทันที แต่ก่อนจะเดินไป อุ้ยตะโกนแทรกขึ้นมาดังลั่น ตำไทยเหรอ ไม่เบาเลยนะมึง แสดงว่าชอบของหวานนุ่มๆ แล้วหันไปมองแอนด้วยสายตาเลียริมฝีปาก ชนเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเขาเย็นจัด เสียงที่เปล่งออกมานิ่งแต่กดดัน มึงมีปัญหาหรืออยากมีเรื่อง อุ้ย หัวเราะหงายตัวพิงพนักเก้าอี้ กูแค่พูดเล่น ทำไม หรือว่ามึงเสี้ยนอยากตาย เสียงโต๊ะเขาดังขึ้นเมื่อเขาใช้สันมือฟาด มึงนี่มันโคตรหน้าไหว้หลังหลอกเลยว่ะ เดี๋ยวก็ช่วยยกถัง เดี๋ยวก็แกล้งทำเป็นสุภาพ สุดท้ายก็หวังฟันเขาเหมือนกันนั่นแหละ แอนหันกลับมาทันที ใบหน้าหวานกลายเป็นตึง พอเถอะค่ะ ถ้ายังจะพูดกันแบบนี้ ขอเชิญออกไปทั้งคู่ เสียงของเธอแข็งกว่าทุกครั้ง อุ้ยมองแอนแล้วหัวเราะหยัน โห เดี๋ยวนี้กล้าขึ้นนะเนี่ย แบบนี้น่ารักดีว่ะ พี่ชอบคนปากเก่ง เพราะยิ่งปากเก่ง เวลาร้องมันจะดัง โต๊ะข้างๆลุกหนีทันที บรรยากาศเริ่มอึมครึม ชนลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้าไปหาทั้งแอน ก่อนพูดโดยไม่หันไปมองอุ้ย ขอโทษแทนไอ้พวกหยาบคายด้วยครับ แล้วหันไปมองอีกฝ่าย ถ้ายังไม่เลิกปากหมา กูจะไม่เตือนอีกครั้ง แววตาอุ้ยกร้าวขึ้นทันที แต่ยังไม่ใช่เวลาลงมือ ยังไม่ใช่วันนี้ เพราะศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปาก มันเริ่มเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของผู้ชายสองคนที่ไม่เคยยอมใคร อากาศตอนบ่ายคล้อยวันนั้นร้อนจัดจนผิวถนนแทบลุกเป็นไฟ ลูกค้าหลายคนหลบไปนั่งกินใต้ต้นไม้ข้างร้าน ปล่อยให้โต๊ะกลางติดครัวกลายเป็นเวทีของความตึงเครียด อุ้ยมาถึงก่อนเช่นเคย วันนี้เขาแต่งตัวจัดจ้าน ใส่สร้อยทองเส้นโตกับแว่นตากันแดดสีชา ในมือหิ้วถุงกระดาษจากร้านน้ำหอมแบรนด์หรู เดินมาวางบนเคาน์เตอร์ เห็นน้องแอนใส่เสื้อเดิมๆบ่อยๆ พี่เลยเอาน้ำหอมมาให้ เผื่อจะได้หอมขึ้นบ้าง พูดพลางมองทั่วเรือนร่างแอนอย่างโจ่งแจ้ง หอมทั้งคนทั้งขวดเลยว่ะพวกมึง ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนเขาหัวเราะลั่นเหมือนสนับสนุนทุกคำพูด แอนชะงักมือแล้วค่อยๆหยิบน้ำหอมไปวางหลังร้าน โดยไม่พูดอะไร แต่สีหน้าเธอเริ่มแข็งขึ้นชัดเจน ยังไม่ถึง10 นาที รถเก๋งคันคุ้นตาก็จอดนิ่งริมฟุตบาท ชนก้าวลงมาพร้อมกับใบหน้าเงียบขรึม วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว มีเพื่อนร่วมงานอีกสองคนตามมานั่งด้วย เขาหันไปมองอุ้ยทันทีที่เดินเข้าร้าน แต่ไม่ได้พูดอะไร อ้าว ไอ้พระเอกก็มาแล้วเหรอวะ อุ้ยแซวทันที ขาดมึงไปนี่ ร้านมันเหมือนขาดตัวตลกเลยนะ โชคดีที่หน้ามึงช่วยได้ ชนไม่ตอบ แต่สายตานิ่งยิ่งกว่าครั้งไหน เขานั่งลงพลางลูบปลายแขนที่มีรอยสักเหมือนระงับอารมณ์ จากนั้นหันไปสั่งแอนเสียงเรียบ ตำปูปลาร้าเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องใส่ใจเสียงหมาเห่า คำพูดนั้นทำเอาโต๊ะของอุ้ยเงียบลงวูบ เพียงเสี้ยววินาที อุ้ยลุกพรวดจากเก้าอี้ เดินตรงเข้าหาชนอย่างไม่เกรงใจใคร มึงว่าใครเป็นหมา ชนยังนั่งอยู่ แต่เงยหน้าขึ้นสบตา หมามันจะรู้ตัวว่ากูว่ามันเหรอ น้ำเสียงนิ่งแต่เย็นเยียบถึงกระดูก พลัก หมัดของอุ้ยพุ่งเข้าใส่ใบหน้าชนเต็มแรง ชนหงายเก้าอี้ล้มลง แต่แทบไม่คราง เขาลุกขึ้นรวดเร็ว กำหมัดสวนกลับเข้าเต็มกรามอุ้ย เสียงดังปึ๊ก ชัดเจน จนลูกค้ารอบร้านรีบเผ่นหนีคนละทิศ เพื่อนทั้งสองฝ่ายลุกฮือเข้ามา โต๊ะล้ม เสียงจานแตก เศษข้าวเหนียวปลิวว่อน ช้อนบินผ่านหัวแอนเฉียดไปนิดเดียว เธอกรีดร้องสุดเสียง หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครฟัง ศึกระหว่างสองกลุ่มบานปลายจนคล้ายสนามมวย ชนคว้าขวดน้ำปลาร้าฟาดหัวอุ้ยจนแตก เลือดไหลซึมจากหางคิ้วอีกฝ่าย แต่เขายังไม่หยุด อุ้ยคว้าเก้าอี้ขึ้นมา ฟาดใส่แผ่นหลังชนเต็มแรง เสียงปักดังสนั่น แล้วทุกอย่างก็เงียบลงชั่วขณะ ลูกค้าหายหมด ร้านพังครึ่งหนึ่ง โต๊ะกระจาย ข้าวส้มตำตกพื้น ชนยืนหอบหายใจ หน้าเปื้อนเลือด แอนยืนตัวสั่น มือจับครกแน่นเหมือนจะปาใส่ใครก็ได้ เธอไม่รู้เลยว่า นี่เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้น หลังเหตุการณ์บ้าคลั่งวันนั้น ร้านส้มตำของแอนเงียบลงถนัดตา โต๊ะที่เคยวางเรียงกันสวยงาม ถูกขยับกลับเข้าที่ แต่รอยขูดขีด รอยคราบเลือด และข้าวของที่บิดเบี้ยว ยังทิ้งร่องรอยของศึกกลางร้านไว้ชัดเจน ลูกค้าประจำบางคนเริ่มหายไป บางแค่เดินผ่านแล้วเหลือบมอง บางก็ทำหน้าเจื่อนๆ เหมือนไม่อยากเข้าใกล้ แอนยืนมองครกของตัวเอง เครื่องมือประจำกายที่เคยทำมาหากิน กลับกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเรื่องเลวร้าย เธอหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆตำส้มตำด้วยแรงอ่อนลงกว่าทุกวัน ใจของเธอเหนื่อยล้า ไม่ใช่แค่เพราะต้องซ่อมร้าน แต่เพราะต้องแบกรับความรู้สึกผิดจากสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก คืนนั้นแอนนั่งอยู่คนเดียวหลังร้าน แสงไฟสลัวสาดลงบนผิวหน้าซีดๆ น้ำเสียงแผ่วเบาหลุดออกจากริมฝีปาก ฉันไม่ได้ขอให้ใครรัก ไม่เคยขอให้ใครแย่งกัน แล้วเธอก็เงียบงันอยู่ในความว่างเปล่า ด้านอุ้ย หลังโดนเย็บหางคิ้วถึง5 เข็ม ก็กลับมาเดินป๋องแปงแถวท้ายซอยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนรุ่นน้องเดินตามติดถามไถ่เรื่องวันนั้น พี่จะปล่อยไว้งี้เหรอ มันต่อยพี่ก่อนนะ มึงเห็นกูเงียบ คิดว่ากูยอมเหรอวะ อุ้ยขยับยิ้มมุมปาก ทั้งที่ยังมีผ้าพันแผลติดข้างหางคิ้ว กูไม่รีบ แต่กูไม่ลืม เขาจุดบุหรี่ สูดลมหายใจเข้าแรงๆ แล้วพ่นควันออก เสียงของเขาเย็นจัด มึงไปถามคนรู้จักมึงที่มันขายมีดหน่อย กูอยากได้ของคมๆแบบถนัดมือ อีกมุมหนึ่งของเมือง ชนนั่งนิ่งอยู่ที่ห้องซ้อมมวย แผ่นหลังยังมีรอยช้ำแต่ไม่พูดสักคำ เพื่อนร่วมงานพยายามถามว่าเขาจะเอายังไงต่อ อย่าบอกนะ ว่าจะปล่อยให้มันเห่าแบบนั้น แล้วทำร้านผู้หญิงเขาพัง ชนเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นนิ่งสงบ แต่ข้างในเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำ ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่เหยียบหน้ากู เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด คืนเดียวกันนั้น แอนนั่งล้างจานอยู่หลังร้าน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปช้าๆหน้าร้าน เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังคืบคลาน ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นลางสังหรณ์ที่เริ่มหนาวขึ้นทุกที ไม่ใช่แค่เพราะลม แต่เพราะบางอย่างกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เย็นวันหนึ่ง แอนเพิ่งปิดร้าน ตะวันคล้อยต่ำจนเงาทอดยาวเต็มพื้นปูน เธอเก็บของคนเดียวด้วยใบหน้าไร้แวว ไหล่ลู่ เหมือนแบกบางอย่างที่หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆ ก็ดังมาจากด้านหน้า ชนยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชิ้ตสีหม่นเปื้อนเหงื่อบริเวณอก ในมือเขาถือกล่องโฟมขนาดเล็กวางลงบนโต๊ะ ซื้อข้าวมาให้ เขาว่าเสียงเบา รู้ว่าวันนี้ลูกค้าน้อยคงไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่ แอนไม่ตอบ แค่หันหลังไปกวาดพื้นต่อ แต่ชนยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ได้จะมาพูดเรื่องเมื่อวันนั้น เขาหยุดแล้วค่อยๆเอ่ย แต่ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันขออยู่ช่วยเก็บร้านหน่อยได้ไหม แอนหันมาช้าๆ สบตาเขา เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้พยักหน้า แต่ก็กวาดพื้นต่อไปโดยไม่ปฏิเสธ เป็นครั้งแรกที่ชนได้อยู่ใกล้เธอ โดยไม่มีอุ้ย ไม่มีปากเสียง มีเพียงความเงียบกับเสียงแปรงกวาดพื้น ครูดไปตามพื้นซีเมนต์ แล้วแววตาของผู้หญิงที่เริ่มอ่อนล้าเกินกว่าจะปฏิเสธใคร ในเวลาเดียวกันนั้น ที่บ้านเช่าท้ายซอย อุ้ยนั่งอยู่หน้าโทรทัศน์แต่ไม่ดู ในมือมีมีดพับเล่มเล็ก บนใบหน้ามีรอยยิ้มบิดเบี้ยวขณะเปิดปิดมันไปมา โทรศัพท์มือถือดังขึ้น เขารับสายโดยไม่ลังเล คืนนี้มันอยู่ร้านยันค่ำกูเห็นกับตา เสียงจากเพื่อนรุ่นน้องรายงาน ยังไม่กลับแถมอยู่กับมันแค่สองคนอีก อุ้ยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ดี งั้นคืนนี้มันจะได้จำไปจนวันตายว่าไม่ควรเหยียบที่ของกู เขาวางสายแล้วลุกขึ้น เกือบ1 ทุ่ม ชนเก็บถังขยะไปเทหลังร้าน แอนนั่งพิงฝาผนังไม้เหนื่อยหอบ ดูอ่อนแรงแต่ผ่อนคลายกว่าทุกวัน พอชนเดินกลับมา เธอก็พูดขึ้นเสียงแผ่ว ทำไมต้องทำขนาดนี้ เขาไม่ตอบในทันทีก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งข้างๆ เพราะคนแบบหมอนั่นทำให้เธอขายของไม่ได้ ทำให้ลูกค้ากลัว ทำให้คนมองเธอไม่ดี ฉันทนไม่ได้ แอนมองเขานิ่งแล้วพูดเสียงสั่น แล้วถ้ามันมีคนตายขึ้นมาจริงๆล่ะ นายยังจะคิดว่าทำเพื่อฉันอยู่ไหม ชนชะงัก เงียบไปนาน ก่อนตอบเสียงแหบ ฉันไม่อยากฆ่าใคร แต่ฉันไม่ยอมให้คนอย่างมันเดินยิ้มเยาะอยู่ใกล้เธออีก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางเดินข้างร้าน ชนหันขวับ แอนลุกพรวดพร้อมกัน ร่างของอุ้ยปรากฏใต้แสงไฟสลัว หน้าตาเต็มไปด้วยแววเย้ยหยัน มือซ้ายล้วงกระเป๋าเสื้อ ส่วนมือขวาถืออะไรบางอย่างที่ยังมองไม่ถนัด มึงนี่มันหน้าด้านดีว่ะ เขาพูดขึ้นก่อนจะเดินเข้ามา ทั้งร้าน ทั้งผู้หญิง กูยังพูดไม่ชัดอีกเหรอว่าของกูมึงอย่ายุ่ง ทั้งสองฝ่ายเริ่มพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ไม่มีใครหยุดได้แล้ว อุ้ยยืนอยู่ใต้ไฟร้านที่เริ่มริบหรี่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เขาขยับมีดพับในมือให้เห็นชัดๆ แสงสะท้อนบนคมเหล็กวาววับในความมืด ถ้าผู้หญิงมันไม่เลือก กูก็จะช่วยตัดสินใจให้จบๆไปเองเลย แอนยืนขวางหน้าอย่างกล้าหาญแม้หัวใจจะเต้นแรงแทบหลุดจากอก อย่านะอุ้ย ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น และนายไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใคร อุ้ยหัวเราะ มึงนั่นแหละที่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น ถ้าไม่สวยนัก กูก็คงไม่เสียเวลา เขากระชากมีดขึ้นขู่ ปลายคมเฉียดหน้าเธอไปไม่ถึงฟุต แต่ยังไม่ทันได้ก้าวเข้าใกล้กว่านั้น พัว หมัดของชนพุ่งเข้ากระแทกเต็มกรามอุ้ย เสียงเนื้อกระทบเนื้อดังสนั่น อุ้ยล้มลงกระแทกกับพื้นไม้ของร้าน เสียงเมียดกระเด็นหล่นข้างตัว แต่เขาไม่ลุกขึ้นด้วยความกลัว ตรงกันข้าม เขาหัวเราะ เออดี มึงชอบของแรงใช่ไหม ได้เลย เขาพุ่งเข้ากอดรัดชนทั้งตัว กำหมัดชกเข้าท้องไม่ยั้ง ชนเสียหลักไปชนโต๊ะ แอนกรีดร้องแล้วถลาเข้าหา มือคว้าขวดน้ำปลาใกล้ตัวขึ้นฟาดหลังอุ้ยอย่างแรง เสียงขวดแตกกระจาย เลือดไหลซึมจากหลังศีรษะอุ้ยทันที แอน ชนร้อง ถอยไป เดี๋ยวมันทำเธอเจ็บ แต่แอนไม่ถอย เธอจ้องหน้าอุ้ยที่เซถอยมานั่งกองกับพื้น เสียงเธอสั่นแต่เปี่ยมด้วยความเดือด ฉันเหนื่อย ฉันเบื่อผู้ชายงี่เง่าที่คิดว่าฉันเป็นรางวัลที่ต้องแย่งกัน อุ้ยกัดฟัน หันไปคว้ามีดขึ้นอีกครั้ง อยากตายพร้อมกันใช่ไหมวะ ได้ เขาพุ่งเข้าไปหาชนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชนชิงคว้าเก้าอี้ไม้ กระแทกเข้าที่ไหล่ของอุ้ยเต็มแรง ปึ้ง อุ้ยกระเด็นไปชนเคาน์เตอร์ ร่างไถลลงนั่งกับพื้น มีดหลุดมือครั้งที่สอง คราวนี้เขานิ่งไปพักใหญ่ เหลือแค่เสียงหอบหายใจแรง ก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ แล้วเดินเซๆ ออกไปจากร้าน ไม่พูดอะไร แต่ไม่ใช่เพราะหมดแรง มันคือการถอยเพื่อวางหมากใหม่ ชนนั่งหอบอยู่กับพื้น แอนเดินเข้าไปใกล้แล้วหยุดลง ทำไมยังไม่ไปจากชีวิตฉันอีก ชนเงยหน้ามองเธอ น้ำเสียงอย่างนิ่ง เพราะถ้าฉันไม่อยู่ตรงนี้ หมอนั่นจะฆ่าเธอโดยไม่มีใครขวาง แอนกลั้นน้ำตา เธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอไม่ใช่แค่แม่ค้า เธอกลายเป็นชนวนของไฟที่ไม่มีวันดับ วันรุ่งขึ้น ร้านส้มตำของแอนยังเปิดตามปกติ แต่โต๊ะกลางร้านถูกย้ายชิดผนัง เก้าอี้หลายตัวหายไป เพราะพังจากเหตุเมื่อคืน ไม่มีลูกค้าคนไหนกล้าเดินเข้ามา ทั้งที่กลิ่นปิ้งไก่และเสียงตำส้มตำยังหอมคุ้นเคยเหมือนเดิม แอนนั่งพิงผนัง มือถูพื้นตรงคราบเลือดเก่า ขอบตาแดงเรื่อจากการนอนไม่หลับมาทั้งคืน จะขายของยังไงถ้าไม่มีใครกล้าเข้า เสียงชนดังขึ้น เขาเดินเข้ามาพร้อมถุงข้าวกล่อง แอนไม่แม้แต่จะเงยหน้า ฉันไม่ได้ห่วงแค่นั้น ฉันห่วงว่ามันจะกลับมาพร้อมอะไรที่ฉันต้านไม่ไหว กลางดึกคืนนั้น อุ้ยนั่งอยู่บนเตียงในบ้านเช่าที่ไฟสลัว ในมือเขาถือขวดยาแก้ปวดแอลกอฮอล์แรงที่ใช้กับแผลฟกช้ำ อีกมือลูบรอยเลือดแห้งที่กรอบผม กูทนมาพอแล้ว กูไม่ให้มึงมีโอกาสรอดอีกแน่ เขาพูดกับตัวเองในกระจก ดวงตาแดงก่ำ บนโต๊ะข้างเตียงมีของอยู่สองอย่าง มีดพกเล่มใหญ่ กับขวดแก้วที่ข้างในมีน้ำมันเบนซินครึ่งขวด เขากำลังเลือกวิธี วันถัดมาร้านส้มตำเปิดเหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป แอนสวมกางเกงยีนส์แทนกระโปรง ใช้ผ้าพันเอวซ่อนบางอย่างไว้แนบตัว ใต้เตาถ่านมีเหล็กกลมขนาดเท่าท่อนแขนซ่อนอยู่ ข้างเคียงมีมีดปอกผลไม้ขนาดกลางวางให้หยิบทันที ในสายตาของเธอไม่มีความกลัว มีเพียงความพร้อม บ่ายวันนั้นร้านยังเงียบ กระทั่งเสียงเครื่องยนต์คุ้นเคยดังขึ้นจากท้ายซอย มอเตอร์ไซค์ของอุ้ยปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขามาคนเดียว เขาลงจากรถช้าๆ เดินตรงเข้าร้าน ในมือไม่ได้ถืออะไร แต่รอยยิ้มบนหน้ากลับเย็นชา เหมือนคนไม่มีอะไรจะเสีย มากินข้าวหน่อย ไม่ได้มาเล่น แอนยืนนิ่งตรงเคาน์เตอร์ สบตาเขานาน ก่อนพูดช้าๆ ตำซั่วไหมคะ หรือจะเอาแค่เลือด อุ้ยหัวเราะ เอาอะไรก็ได้ ถ้ามีรสแค้นของมึงผสมด้วย กูยิ่งชอบ เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นด้านหลัง เป็นชน เขาเข้ามาทันทีแล้วหยุดที่โต๊ะหลังร้าน อุ้ยหันไปมองแล้วพูดขึ้นเสียงดัง มาอีกละ ไอหมาตัวเดิม อุ้ยยืนกลางร้าน มือกำมีดพับแน่น สายตาจ้องชนเขม็ง ไม่มีคำพูด ไม่มีคำเตือน เขาพุ่งเข้าใส่ทันที พวก ชนเสียหลักไม่ทันตั้งตัว ร่างโดนกระแทกเข้ากับมุมโต๊ะ เก้าอี้ล้มระเนระนาด ก่อนจะทันได้ลุก อุ้ยพุ่งตามซ้ำ ใช้เข่ากระแทกเข้าท้อง แล้วตามด้วยหมัดฟาดหน้าหลายครั้ง เลือดชนไหลจากริมฝีปาก แอนกรีดร้อง แต่ยังไม่ทันได้เข้าช่วย อุ้ยหันมาคว้าแขนเธอ กระชากเธอเข้ามาแนบตัวอย่างแรง แล้วสองมือบีบคอเธอเต็มแรง มึงอยากให้มันตายแทนใช่ไหม งั้นมึงตายพร้อมกันเลย เสียงของอุ้ยดังฟังชัด มือทั้งสองข้างของเขากดลำคอแอนแน่นขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าแอนเปลี่ยนสี หายใจไม่ออก ดิ้นทุรนทุราย แต่ทันใดนั้น เสียงขูดของโลหะเสียดกับพื้นดังขึ้น มีดปอกผลไม้ที่หล่นอยู่เมื่อครู่ ถูกชนคว้าได้ขณะนอนกับพื้น เขากัดฟันแน่น ลุกขึ้นมาช้าๆ ใบหน้าเปื้อนเลือด แล้วแทงเข้าไปที่สีข้างของอุ้ยเต็มแรง ชึก อุ้ยร้องลั่น มือที่บีบคอแอนหลุดออกทันที เขาถอยหลังเซ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บ แต่ไม่ทันได้พูดอะไร ชนแทงซ้ำอีกหนึ่งครั้งเข้ากลางหน้าอก อุ้ยทรุดลงทั้งร่าง เลือดไหลรินเต็มพื้น ใบหน้าจ้องมองทั้งสองคน ก่อนจะนิ่งไม่ขยับอีกเลย แอนทรุดลงกับพื้น หอบหายใจ ชนนั่งลงข้างเธอ มือยังถือมีด ไม่เป็นไร มันจบแล้ว แต่ยังไม่จบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเข้าร้าน ชายวัยรุ่นอีกคนหนึ่ง หนึ่งในเพื่อนของอุย เดินเข้ามาช้าๆ ในมือคือปืนลูกซองยาว เขาไม่พูดอะไร แค่ยกปืนขึ้น เล็งตรงไปที่ชน เสียงดังก้องกังวาน สนั่นในร้านไม้ กระสุนจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งกระจายเข้าใส่ร่างชนเต็มแผ่นอก เลือดกระเซ็นไปโดนใบหน้าแอนทันที เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงยิงซ้ำอีกสามนัดแบบไม่ยั้ง ปลิดชีพชนในทันที ตั้งแต่ร่างยังล้มไม่ถึงพื้น เลือดไหลนองรวมกับของอุ้ย ชายคนนั้นถอยหลัง รีบวิ่งออกจากร้าน หายลับไปกับความมืด โดยไม่มีใครขวาง แอนนั่งทรุดลงข้างร่างของชน มือเธอสั่น หายใจไม่ออก น้ำตาไหลอาบหน้า เธอพยายามประคองศีรษะเขาไว้ในตัก อย่าหลับนะ อย่าหลับ แต่เขาไม่ตอบ เขานิ่งไปแล้ว ในร้านเล็กๆ ที่เคยขายส้มตำ ตอนนี้เหลือเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งท่ามกลางศพสองร่าง กับเสียงไฟกระพริบเบาๆ บนเพดาน และเลือดที่ไม่มีใครหยุดไหลได้อีกแล้ว เสียงปืนในร้านส้มตำยังดังก้องในหัว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างศพของชน มือเปื้อนเลือด น้ำตาอาบแก้ม หัวใจเต้นกระหน่ำไม่เป็นจังหวะ ขณะที่เสียงฝีเท้าของฆาตกรยังสะท้อนในความทรงจำ ชายคนนั้น เพื่อนของอุ้ย วิ่งพรวดออกจากร้านด้วยปืนลูกซองในมือ เลือดไหลจากรอยข่วนที่แขนซ้าย เขาไม่หันกลับมามอง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในร้านเหลือใครรอดบ้าง ทันทีที่ก้าวพ้นรั้วไม้หน้าร้าน ไฟหน้ารถคันหนึ่งก็สาดเข้าตรงหน้า เฮ้ย มึงนั่นแหละ หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงตำรวจนายหนึ่งตะโกนลั่น เป็นสายตรวจที่ผ่านมาพอดี ขับรถตรวจเส้นทางรอบซอย เห็นชายถือปืนวิ่งกระหืดกระหอบออกมาจากร้านส้มตำที่ไฟยังเปิดอยู่กลางดึก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ชายคนนั้นสะดุ้ง แต่แทนที่จะโยนปืนทิ้ง เขาหันปืนไปทางตำรวจด้วยความตกใจและสับสน ผิดพลาด เสียงปืนจากตำรวจดังขึ้นรัวไม่หยุด ร่างของคนร้ายกระตุกอย่างแรง ก่อนจะล้มฟาดลงกับพื้นริมฟุตบาท เลือดซึมออกจากหน้าอก ปืนลูกซองตกหล่นกระแทกพื้นถนน เสียงทุกอย่างเงียบลงในทันที ตำรวจวิ่งเข้าไปตรวจร่าง ไม่มีชีพจร ไม่มีลมหายใจ จบตรงนั้น ข้างในร้าน แอนยังนั่งนิ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายผลักประตูไม้ที่บิดเบี้ยวเข้ามา เจอภาพตรงหน้าชัดเจน ศพชายสองคนและผู้หญิงคนเดียวในร้าน ผู้หญิงคนนี้ยังมีสติไหม เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น แอนหันไปช้าๆ ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด เธอแค่ชี้นิ้วไปที่ศพอุ้ยแล้วพูดเบาๆ เขาจะฆ่าฉัน เขาบีบคอฉัน เขาทำร้ายคนที่ช่วยฉัน ตำรวจมองสภาพร้าน สภาพแผลบนตัวชน และท่าทางของแอน ทุกอย่างชัดเจน แอนไม่ได้เริ่ม แต่แอนคือผู้รอด ข่าว เหตุยิงตายหน้าร้านส้มตำกลายเป็นพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สรุปว่าเป็นการวิสามัญฆาตกรรม ชายผู้ก่อเหตุยิงในร้านอาหาร ส่วนแอนไม่ถูกดำเนินคดีใด เธอให้ปากคำครบทุกประเด็น ร้านส้มตำถูกรื้อทิ้ง เธอไม่เปิดร้านใหม่ ไม่ย้ายทำเล เธอหายไปจากซอย หายไปจากเมืองนั้น ไม่มีใครเห็นแอนอีกเลย บางคนว่าเธอไปอยู่ต่างจังหวัด บางคนว่าเธอไปบวชชี แต่สำหรับคนในซอย ไม่มีใครลืมเหตุคืนนั้น คืนที่เสียงปืนดังขึ้นกลางร้านไม้ และส้มตำรสแซ่บกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดตลอดไป